ครับกราบสวัสดีครับแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ
เด็กชายอนุชาแสงฤทธิ์
พบกับผมกันครับกับช่องคนสร้างงานมื้อนี้นะครับเนาะ ผมขอนำคลิปวิดีโอ ครอบครัวนะพี่น้องเนาะ ในการ
เด็กชายชัยวัฒน์เอี่ยวประสงค์
รับวุฒิการศึกษา ของลูกสาวนะครับ คือแกเรียนจบป .หก นะครับเนาะ ก็ได้มีการ
เด็กชาย
ซื้อของขวัญซื้อหยังไปมอบให้แก
กรบุญมี
ในบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศก็เป็นแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่านะพี่น้องเมื่อกี้ กับ ลูกสะใภ้เล่านะครับเนาะ
เด็กชายอลงกรณ์ โสแสง
ก็ได้พากันมา เลือกของขวัญให้ลูกสาวนะครับเนาะ คือคลิปนี้ผมสิเก็บไว้ ในความทรงจำนะครับเนาะเป็นที่ระลึก
เด็กชาย พัฒน์ บุญสา
คือเอาไปเก็บข้อมูลในในจุดอื่นนะ ผมว่ามัน บางทีมันก็
เด็กชายณรงค์เดช นพกุล
บางทีมันจะหายไปนะครับ ผมเลยอยากเก็บไว้ใน YouTube ช่องของผมก็ กราบขออภัยพี่น้องครับที่
เด็กชายภัทรพล แก้ววิทยา
ที่เฮ็ดให้พี่น้องเสียเวลาในการเข้ามารับชมนะครับเนาะ
ลูกๆของเรานะคะ โรงเรียนก็มอบบุตรหลานของท่านคืน
บรรยากาศนะครับ แฟนนะครับเนาะกำลัง
ให้กับท่านผู้ปกครองเขาจบการศึกษาแล้วนะคะก็ให้ผู้ปกครองได้ดูแลบุตรหลานของเราต่อไป
เอาไม้ข้อมือให้ลูกสาว กับเด็กนักเรียนก็ประมาณ ร้อยกว่าคนนะครับเนาะ ในโรงเรียน
นะคะ
บำเหน็จวิทยานะครับ บำเหน็จวิทยา
อ่า
โอ้โหแม่นพูดผิดเนาะในโรงเรียนชุมชนชวนวิทยา
อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านรองชลิดาการเข้า
อยู่อำเภอบำเหน็จณรงค์ครับ
รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนชวนวิทยาของเรานะคะ
คือมื้อนั้น ค่อนข้างจะ ในหอประชุม
ให้กับทางโรงเรียนนะครับในการศึกษาได้ถูกตอนเวลาประมาณห้าโมงตรงนะครับและ
คนจะอยากหลายจักหน่อยพี่น้อง ครับบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับเนาะ
บ่ายสองนะครับประชาชนโรงเรียนนะครับเพื่อที่
คือถ้าเวลาผ่านไปสิบยี่สิบปีนะครับ
ที่ทำการศึกษา
บางที
นะครับเวลา
ผมอาจจะเก็บภาพข้อมูลนี้บ่ได้เลยให้พี่น้องได้ชม
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับ
ไว้นะครับเพื่อ วันข้างหน้านะครับเนาะอายุหลายๆขึ้นนะครับ มาเปิดเบิ่งก็จะเห็นภาพเก่าๆ ก็ขออภัยพี่น้อง FC นำนะครับเนาะ บรรยากาศของดอกไม้นะครับเนาะ ที่จริงเพิ่นก็มี พี่สาวครับพี่สาวคนหนึ่งบ่ได้มาแกพิการครับ แกพิการเดินบ่ได้นะครับสำหรับพี่สาว ก็มาบ่ได้พี่น้องก็เอาไปบ้าน นะครับก่อน จะรับนะครับ แบบบรรยากาศ ก็ประมาณนี้พี่น้องก็ขอบคุณหลายนะพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ ในคลิปหน้านะครับเนาะเดี๋ยวผมสิหา แนวความรู้หรือว่าถ้ามี FC ฝากขายรถก็สิลงขายรถให้เขาเจ้านะครับเนาะคันบ่มีก็สิหาแนวความรู้มาแชร์มาเว้า กับกับพี่น้องคือเก่าล่ะครับ
ลูกๆของเรานะคะ โรงเรียนก็มอบบุตรหลานของท่านคืน ให้กับท่านผู้ปกครองเขาจบการศึกษาแล้วนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองได้ดูแลบุตรหลานของเราต่อไป นะคะ
ก็ถือว่าเป็นก้าว
อ่า
เล็กๆของเขานะครับเนาะ ในการ
อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านรองชนิดาการเข้า
ก้าวมา เป็น ผู้ใหญ่อีกขั้นหนึ่งครับเนาะ มาอยู่นี่ก็
รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนชวนวิทยาของเรานะคะ
โรงเรียนมแล้วพี่น้อง มหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับก็ถ่ายรูป ร่วมกันนะครับสำหรับเด็กน้อยที่เข้ามารับวุฒิ นี่ก็เป็นภาพนะครับ ตัวนี้เป็นการถ่ายภาพ ก็เสียดายนะครับว่า พี่สาวเขาพิการนะครับเดินบ่ได้ก็เลย บ่ได้มา ร่วมงานนำนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นไปไสมาไสลำบาก บรรยากาศนะครับเนาะ แต่ถ่ายเก็บไว้พี่น้อง ผมก็สิบ่ได้เว้านำพี่น้องก็สิลากันตรงนี้เลยก็สิปล่อยภาพ ไหลไปนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องที่เขาเบิ่งใหม่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องคนสร้างงานนำนะครับฝากผมนะครับเนาะ ก็หัวล้านมาแล้วพี่น้องหลายปีแล้ว นะครับถ่ายคู่กับแฟนกับลูกสาว ก็ประมาณนี้พี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้ายังยังฝากไว้ตามไว้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ